ทุกร้านแม่ เพราะว่าเคยมาไลโฆษณาแถวนี้ ออกจากร้านหอยทอดก็ไปหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้มีโรตีมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราเดินไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีหอยทอดค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะโอเคนะคะเฮ้ยเหมือนรถลูกชายเลยอะอันนี้ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะคะ ไม้ละ6 บาทนะคะ รับจากนอกสถานที่อันนี้เจ้าตำรับของเมืองสุรินทร์แล้วก็มาชัยศรีหมี่เกี๊ยวแล้วก็โน่น ก็จะเป็นโรตีนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนู่นถัดไปจะเป็นน้ำเต้าหู้พันล้านแล้วก็ อะไรนะร้านอาหารก็จะอยู่ฝั่งนู้นผัดไปนะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นด้วยนะคะทุกคนโน่น โอเคนะคะ ไปเดี๋ยวเราให้ชมแถวนี้ก่อนสักประมาณ40 นาทีเราค่อยออกจากฝั่งหลังสถานีรถไฟนะคะตรงนี้แว่นท็อปเจริญมาอยู่ตรงนี้อ๋อมีแว่นท็อปเจริญด้วยเหรอคะตรงนี้ นะคะอุ้ยเราตกร้านชาไข่มุกยังไงอ่ะ โอ้เขามีร้านชาไข่มุกด้วยชื่อน่ารักด้วยนะคะทุกคนเนี่ยมีชาไข่มุกเต้าถึงก็มี นะคะอยู่ตรงนี้นะโอ้ นะ มาตรงนี้แถวนี้ได้หลายอย่างเลยนะคะทุกคน อยากทานน้ำเขามีเนาะ มีชาไข่มุก มีหมูสะเต๊ะมีหอยทอดมีก๋วยเตี๋ยวมีโรตีแล้วก็มีลูกชิ้นยืนกินของป้านางบุรีรัมย์ถ้าขาดไม่ได้นะทุกคนน้องจะ ทอดร้อนๆเลยนะคะแต่ให้เลยก็มากันได้เลย ลงมาจากสถานีรถไฟหิวเราก็มาตรงนี้นะหลังสถานีรถไฟมานะคะมีที่นั่งทานด้วยนะคะทุกคนก็สั่งแล้วนั่งทานตามโต๊ะได้เลยนะคะเนี่ย โอเค ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่มารับชมนะคะ <coughs> แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นจุดอนุสรณ์ ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะคะรูปช้างช้างนี่ทำใหม่นะคะทุกคนแต่ก่อนจะเป็นช้างแม่ลูกตัวใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็น ช้างสุรินทร์เริ่มจะผอมลง <laughs> สงสัยรูปช้างสุรินทร์เราจะเป็นช้างอนามัยนะทุกคนก็เลยไม่ขนาดช้างยังทำให้อ้วนเลย <laughs> โอ้ยนะทุกคนอันนี้เป็นมุกนะเป็นมุกของ FC เอ๊ะเป็นมุกของแอดมินนะแต่ก่อนช้างอ้วนมากเลยนะ FC เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำช้างให้ผอมลงช้างสุรินทร์ลดหุ่นนะทุกคนอยู่ฝั่งนี้เนาะ <laughs> อย่างนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟอ้าวโอเค นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคุณแม็กกี้ด้วยนะคะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านตะวันรัศมีนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาดูช่องแอตตะวันเว้ามอย เดี๋ยวเราจะเดินไปอนุสรณ์ช้างแล้วเราจะให้ชมฝั่งนู้นด้วยนะคะ ก็มาหลังสถานีรถไฟสุรินทร์ก็แวะมา ซื้อลูกชิ้นป้านางยืนกิน มีอะไรนะหอยทอดนะหอยทอดผัดไทยอส่วนก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ฝั่งนั้นไปเลยโรตีนะคะ มีเป็น อยู่ตรงนี้มีของกินทั้งนั้นเลยอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนราคาไม่แพงเท่าไหร่ไม่แพงนะคะเขาบอกพิเศษร้านแถวนี้เขาจัดอะไรกันไม่รู้นะแต่ว่าลูกชิ้นแต่ละถุงผักไม่ห่วงเลย อันนี้สงสัยเวลาเขาทำลูกชิ้นเขาจะเหมาผักมาเป็นสวนเลยก็ไม่รู้นะ <laughs> ผักเน้นๆเลยนะทุกคนเห็นไหมครึ่งถุงเลยนะเนี่ยชอบตรงนี้แหละนะโอเคนะคะไปเดี๋ยวเราจะให้ดูภูมิทัศน์ก่อนรถเยอะนะคะถ้ารอบเย็นฝั่งนี้จะรถเยอะนะให้ฟรีเนาะเนี่ยเดี๋ยวเดินไปก่อนนะคะ <coughs> เดี๋ยวดูบรรยากาศแถวนี้ก่อนนะคะทุกคนไปปึ๊บเราต้องรีบไปนะตรงนี้โอเค FC ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราจะเห็นน้ำพุสวยๆนะนู่น <coughs> มองไปไกลๆก็จะเป็นน้ำพุสุรินทร์นะคะนี่วงเวียนน้ำพุอยู่ข้างหน้าเรานะถนนธนสารนะตรงนี้เนาะอยู่ถนนธนสารสุรินทร์นะคะเนี่ย